มามา มาหวีขนมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาพี่เมอร์หวีก่อน อย่าอย่าน้องอย่ากวน อย่ากวน มันไม่ใช่ของกินเฮ้ยฮัลโหล เอา กูโคตรปวดหัวชิบหายเลย มันไม่ใช่ของกินมันเป็นของหวีเนี่ยมันคือหวีฮัลโหล เนี่ยมันต้องหวีอย่างนี้ ขนมันจะได้ไม่พันกัน อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องหวีขนดิ เอา ใครต่อเอาพี่เมอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยหวีใหม่ให้มันแห้งก่อน อย่าอย่าอย่าไปรวมกล้อง เฮ้ย เอาหวีหวีนี่ต้องหวีอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม เอ้ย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 กล้องกล้อง เอาพี่เมอร์อยากหวีอีกเหรอ มันไม่ใช่ของกินโอเค เข้าใจไหม นะจ๊ะเบบี โอ้ เอาพี่ฮักอยากหวีบ้างเหรอมาดิ อย่า โอ้ยตายกู หวีขนมันจะได้ไม่พันกันเข้าใจไหม พี่เมย์อย่ากวนน้องลูก เดี๋ยวแห้งมาหวีใหม่ เอา มา เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เอาอยู่เฉยๆเห็นไหมหวีแล้วมันก็สบายเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ไม่เอา <laughs> โอ้ เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆดิ นี่เห็นไหมเอา มา สักหน่อย แป๊บเดียวแป๊บเดียวพ่อหวีแป๊บเดียวลูกไม่ให้มันพันกันเดี๋ยวตอนแห้งเดี๋ยวพ่อหวีให้ใหม่ ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกพ่อหวีเบาๆพ่อทำเบาๆ โอ้ตายแล้ว แล้วมากัดอะไรสายกางเกงเนี่ยโอ้ย เอา มาเร็วๆสิ ใครเอาใครจะ โคตรวุ่นวายอ่ะ เลี้ยงคนเดียวสี่ตัวมันวุ่นวายเอา เนี่ยอย่ามากัดสายกระเป๋าดิไม่มันมันไม่ใช่ที่กัดเดี๋ยวก็ฟันศอกเลย อุ๊ย จะหวีไหมสรุปเอาไง จะหวีหรือจะเล่น ฮะ ไม่เสร็จอ่ะ ไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน มานี่ เร็วๆ เอ้ยนั่นเห็นไหม มันจะหัวโขกว่าแล้ว นั่น เอาเป่าพัดลมให้แห้งก่อนลูก วุ่นวายซะเหลือเกินครับนะมันก็ประมาณนี้แหละนะครับเลี้ยงหมาคนเดียวตั้งสี่ตัวห้าตัว ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ รู้สึกว่าตอนนี้วุ่นวายมาก